โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามามาก่อนมาก่อน เติมน้ำมันครับเติมน้ำมันครับ เออ บีเจ็ดเต็มถังน้องไป เติมเสร็จแล้วโทษทีถึงแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยจัดจัด วิธีฟอร์จูเนอร์ มุดครับมุด ไม่ไม่อันนี้ฟอร์จูเนอร์แบบ ที่คนต้องการไง ฟอร์จูเนอร์ต้องแบบขับดูดตูดควันดำอ่ะ ไปเลยครับทางตรงแบบนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ชนชนแล้วก็หายไปชนแล้วก็หายไป อะไรกันเลย เมื่อกี้ยังเห็นใช่ปะ โอ้ยลืมเราเราอัดคลิปไว้ด้วย เออ อุ้ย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  โอ้ยฟอร์จูเนอร์ดูดตูด เรียบร้อยฟอร์จูเนอร์ควันไปข้างทาง อุ้ย เฮ้ยกลับกลับรถกลับรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์จูเนอร์แหกโค้งมา ช่วงล่างดีจัด อันหนึ่งอันหนึ่งพี่ชาย โอ๊ย ชนฟอร์จูเนอร์ด้วยกันเอง <laughs> ดูดูท้ายรถส่งของดูท้ายรถส่งของ เอาเลยรถส่งของไปเลยเหรอ จะปาดหน้าครับ ขับแบบชิวๆครับทุกคนโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ต้องตามแบบนี้ต้องตาม เฮ้ย ปาดหน้าด้วยปาดหน้าด้วย <laughs> ปาดหน้าด้วยโอ้ย เอ้ยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยโอ้ ดูดมาดิดูดมาดิ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคบายครับ บายครับทุกคน